พี่น้องครับเราอยู่ในอาทิตย์สุดท้ายของเทศกาลธรรมดา เป็นอาทิตย์ที่ 8 ตั้งแต่วันพุธหน้านี้ก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลมหาพรตแล้วนั้นก็จะเริ่มอาทิตย์ที่ 1ของเทศกาลมหาพรตเพื่อเตรียมสมโภชปัสกา ในช่วงสุดท้าย ก่อนที่จะเข้ามหาพรตนั้นพระวรสาร ชี้นำเส้นทางของการเป็นศิษย์ของเราอย่างชัดเจน เพื่อจะสามารถเข้าใจสิ่งที่พระวรสารชี้นำเราต้องย้อนกลับไป ถ้าพี่น้องยังจำได้พระเยซูเจ้าลงจาก ภูเขา แล้วนั้นลงมาในที่ราบ ประกาศบุญญาลาภ4ประการ ให้แก่ทุกคน เวลาที่พูดถึงพื้นที่ราบนั้นก็หมายความว่าบริบทชีวิตของเราในแต่ละวัน พระองค์อยากจะให้เราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์นั้น ทำให้แต่ละวันในบริบทที่เราอยู่เป็นบุญญาลาภ และพระองค์ก็บอกชัดเจนในบุญญาลาภที่หนึ่งก็คือเป็นบุญของท่านที่มีใจยากจนเพราะท่านมีองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือบุญญาลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนคนหนึ่งมีพระเจ้าอยู่กับตน ถือว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่มากแล้ว แล้วสิ่งอื่นๆก็จะตามมา ฉะนั้นเวลาที่คนคนหนึ่งมีบุญญาลาภแบบนี้ การแสดงออกของเขาก็จะเป็นบุญญาลาภสำหรับคนอื่นด้วย เวลาที่เขามีพระเจ้าอยู่ในตัวเขา เขาก็จะคิดแบบพระเจ้าคิด รักแบบที่พระเจ้ารัก ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างที่พระเจ้าปฏิบัติต่อทุกคนแล้ว คนอื่นๆก็พลอยได้บุญญาลาภไปด้วย นอกจากตัวเองมีบุญญาลาภแล้ว กิจการที่สื่อออกมานั้นทำให้คนอื่นมีบุญญาลาภ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถแสดงความรักต่อเพื่อนพี่น้องได้ดีที่สุด โอกาสที่จะช่วยใครสักคนหนึ่ง โอกาสที่จะพูดดีๆกับใครสักของสองสามคำนั้น มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก แต่แต่ละวันตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาเราสำนึกว่าเรามีองค์พระเจ้าอยู่กับเรา ทุกอย่างที่เราจะทำนั้นเราจะทำพร้อมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า กลายเป็นบุญญาลาภแล้ว เริ่มต้นตั้งแต่คนในครอบครัวได้บุญญาลาภไปเต็มๆ ฉะนั้น สิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการจะต่อยอดวันนี้ก็คือ คนคนหนึ่งที่มีบุญญาลาภ เป็นคนคนหนึ่งที่มีพระเจ้าประทับอยู่ เป็นคนคนหนึ่งที่มีมุมมองแบบพระเจ้ามอง ไม่ใช่อย่างที่ตัวเองมอง ฉะนั้นพระเยซูเจ้าทรงยกตัวอย่าง ให้เห็นค่อนข้างจะ สุดโต่ง พระองค์บอกว่า ถ้าสมมติว่าท่านในตาท่านเนี่ยมีท่อนซุงอยู่ท่อนหนึ่งโอ้โห สุดโต่งจริงๆอ่ะ แต่ท่านกลับไปมองเห็นเศษฟางเล็กๆในตาของเพื่อนพี่น้อง ไม่เห็นท่อนซุงแต่กลับไปเห็นเศษฟาง พระองค์เวลาที่จะบรรยายอะไรบางอย่างเหมือนกับอาจารย์สมัยนั้นก็คือพูดอะไรให้มันสุดโต่ง เพื่อคนจะได้เข้าใจ ไม่มีใครท่อนซุงอยู่แถวนี้หรอก แต่พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่ารู้ไหม เวลาที่เรามีอคติ เรามีอคติ อคตินี้ก็คือท่อนซุง ซึ่งมันจะทำให้เราเห็นทุกอย่างอย่างที่อคติชี้นำเราจะไม่เห็นความดีของคนอื่นเลยมีแต่ตำหนิมีแต่ตำหนิมีแต่ตำหนิ ทั้งๆที่เขาก็เป็นความบกพร่องเล็กน้อย แต่เรามีอคติ พี่น้องครับถ้าสมมติเรามีแค่ท่อนซุง มันก็อาจจะบังไว้บางช่วงบางเวลาแต่เวลาที่เรามีอคตินะ มันปิดหมดเลยทุกอย่างความดีของคนอยู่รอบข้างแทบไม่เห็นเลย เพราะมีอคติ มีความไม่ชอบมีความอิจฉามีการแข่งขัน มีการที่จะพยายามเอาดีเข้าตัว ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้ตาของเราเนี่ยมีท่อนซุงอย่างที่พระองค์ทรงบอก เพราะมันทำให้เราไม่สามารถเห็นอะไรอื่นเลย เวลาที่เรามีอคติแบบนี้ เราก็มักจะเที่ยวไปหาข้อบกพร่องของคนที่อยู่รอบข้าง มองแต่ข้อบกพร่อง เพราะว่าตัวเรามีอคติเวลาเดียวกันเวลาที่เรามองข้อบกพร่องในคนอื่นนะ เรามักจะเลือกมองข้อบกพร่องที่เรามี เห็นในคนอื่น รีบต่อว่าเลยประจานเขา เพราะว่าอะไรนี่คือจิตวิทยาตื้นๆเวลาที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีความผิดบางอย่างอยู่ บังเอิญมีใครบางคนทำความผิดเดียวกันเนี่ยจะรีบโยนความสนใจไปให้แก่เขาเพื่อคนจะไม่ได้สนใจตัวเอง โยนไปโยนไปมันไม่ดีมันอย่างนู้นมันอย่างนี้ทั้งที่ตัวเองมี เพื่อทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด และนี่คืออคติที่รุนแรงมากเพราะฉะนั้นเรามักจะมองหาข้อบกพร่องที่เราเองมีในคนโน้นคนนี้แล้วก็พูด ประจาน ตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ พี่น้องครับอยากให้พี่น้องสังเกตง่ายๆเวลาที่มีใครบางคนทำผิด เวลาที่เราอ่านหนังสือพิมพ์และเห็นใครบางคนทำผิด เราวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงเป็นพิเศษ ไม่ใช่บอกโอ้ผิดกันอีกแล้วน่าเสียดายมันไม่น่าจะเกิดไม่วิพากษ์วิจารณ์มันเลวอย่างโน้นมันเลวอย่างนี้ สังเกตได้เลยว่าเวลาที่เราวิพากษ์วิจารณ์ใครรุนแรงนั้นเรามีความผิดเดียวกันอยู่ในเราแต่เราปิดเอาไว้ซ่อนเอาไว้ไม่มีใครรู้ เราก็เลยพยายามดึงความสนใจไปให้แก่คนอื่นอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงบอกว่าไม่ใช่ คนคนหนึ่งที่มีบุญญาลาภเขาจะมองแบบพระเจ้ามอง ทุกคนก็มีข้อบกพร่องกันทั้งนั้นแหละบางคนก็มากบางคนก็น้อย ไม่มีใครเกิดมาไม่มีข้อบกพร่องเลย ถ้าพี่น้องจำได้ในพระวรสาร พระเยซูเจ้าทรงถูกทดลอง หาเรื่อง นำผู้หญิงคนหนึ่งที่จับได้ว่าผิดประเวณีเข้ามาในพระวิหารเลย ผลักให้นั่งอยู่ต่อหน้าพระเยซูเจ้าแล้วบอกคนนี้ นี่แหละ บาปผิดประเวณี โดยปกติชาวยิวเวลาที่ผิดประเวณีแบบนี้ สองคนที่เห็นเป็นพยานยืนยันว่าผิดสามารถทุ่มหินได้เลยทันทีฆ่าได้ทันที นี่คือกฎเหล็กสมัยนั้นของพระเยซูเจ้าเขานำผู้หญิงคนนี้มา แล้วบอกพระอาจารย์ว่ายังไง พระเยซูเจ้าไม่พูดอะไรเลย เวลาที่พวกเขาเห็นพระเยซูเจ้าไม่พูดอะไรรบเร้าพระอาจารย์เอาไงแน่ ผิดเต็มๆอย่างนี้ควรจะทำยังไง พระเยซูเจ้านั่งลงนั่งยองๆและเริ่มขีดเขียนอยู่บนพื้น ไม่ได้เขียนตัวอักษรอะไรหรอกแต่ขีดไปขีดมา เพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนที่กำลังหื่นกระหายจะลงโทษนั้น จะได้เริ่มสงบลง หลังจากที่พวกเขาเห็นพระองค์ ก้มลงไปเขียนถามอีกครั้งหนึ่ง พระองค์ก็เลยลุกขึ้นมา และบอกเอางี้ได้ไหม ในพวกท่านที่มาเนี่ยนะที่จับผู้หญิงมาเนี่ยใครไม่เคยทำบาปเลยนะ ทุ่มหินก้อนแรกเลย เอาสิ ปรากฏว่าค่อยๆทยอยหายไปทีละคน ทีละคน จนกระทั่งที่สุดเหลือแต่ผู้หญิงคนเดียว พระเยซูเจ้าถามไม่มีใครทุ่มหินเธอเลยไม่มีพระเจ้าค่ะพระองค์ก็บอกฉันก็ไม่ทุ่มด้วย ถ้าจะพูดกันนะพระองค์มีสิทธิ์ทุ่มนะไม่มีบาปพระองค์อ่ะแต่พระองค์ไม่ทุ่ม นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะให้เราเวลาที่เห็นใครทำผิดเนี่ย ก่อนที่จะคิดอย่างนู้นอย่างนี้หันมามองว่าฉัน มีเหมือนกันไหม อาจจะน้อยกว่าอาจจะปิดได้สนิทกว่าอาจจะไม่มีใครรับรู้แต่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มมีความเห็นใจเฮ้ยเรามันก็อ่อนแอด้วยกันไม่เป็นไรนะพยายามใหม่เดี๋ยวว่ากันใหม่ของพวกนี้ผิดพลาดอะไม่มีหรอก พี่น้องครับเวลาที่เรามี บุญญาลาภ พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าทำให้ชีวิตของเราแต่ละคนเป็นผลไม้ต้นไม้ดี เพราะมีพระเจ้าอยู่ ฉะนั้นพระองค์อยากจะให้ตัวเราเนี่ยในฐานะที่มีต้นไม้ดีสุดเยี่ยมเนี่ยผลิตผลดีๆออกมา ผลิตผลดีๆออกมาเพื่อประกาศให้ทุกคนรับรู้ว่ามีสิ่งดีๆ เราจะสามารถตำหนิความไม่ดีในสังคมไม่ใช่ด้วยคำพูด ไม่ใช่ด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่ด้วยการด่าว่าแต่ทำดีให้เห็นเลยว่าไม่ใช่นะ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะมันน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้นี่คือการตำหนิความไม่ดีในสังคม วันนี้พระวาจาของพระเจ้าก่อนที่เราจะเข้ามหาพรตนั้นพระองค์ให้การบ้านแรงมาก ท่อนซุง เอาออกไปให้ได้ ท่อนซุงในที่นี้ก็คืออคติ เวลาที่มีอคติมันทำให้มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยเห็นแต่ข้อบกพร่อง อยู่ทั่วไปหมด พ่อยังชอบการกระทำของชนเผ่าหนึ่ง เวลาที่คนคนหนึ่งในเผ่านั้นน่ะทำผิด ทั้งเผ่าเสียใจ แล้วนั้นก็พากันพาตัวคนทำผิดนี่ออกไปนอกหมู่บ้าน ให้เขานั่งตรงกลาง ทุกคนนั่งล้อมรอบ ไม่ใช่บอกว่าทำผิดแล้วควรจะได้อะไร แต่เขามีกฎก็คือทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ยเขามีอะไรดีนะนี่ฉันยังเห็นเลยเธอทำดีเรื่องนั้นนะรัก ลูกรักนั่น แต่ละคนจะพูดความดีของเขาออกมา พูดความดีของเขาออกมา2 วัน พูด ซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เขารู้ว่าเอ้ยแค่ผิดขนาดนี้นะไม่ใช่เลวร้ายไปหมดหรอกคุณยังมีดีอีกเยอะนี่ฉันบอกให้พวกเราเห็นไหมพวกเราบอกกันเป็นร้อยเลย คนที่ทำผิดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง เพราะว่าเขารู้สึกว่าคนอื่นเห็นความดีในเขาเขาจะทำสิ่งเลวร้ายไม่ได้อีกต่อไปแล้วนี่คือการกลับใจ แต่ถ้าสมมติว่าสังคมตำหนิเขานะ หันไปทางนี้ก็ตำหนิหันไปทางนู้นก็ตำหนินะที่สุดเขาจะทำยังไง เขาบอกไหนๆกูก็เลวขนาดนี้แล้วเลวมันต่อไปดีกว่าทุกคนมองฉันเลว ทำดีไปก็ไม่มีใครเห็น นี่คือการทำให้คนหนึ่งหมดศักดิ์ศรีของการเป็นคนการเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องครับเราจะ ขอพลังจากพระเจ้าในการทำการบ้านนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่หนึ่งอาทิตย์นี้แต่ทุกวันนะพี่น้องเพราะชีวิตของเราเป็นชีวิตของบุญญาลาภ เรามีบุญญาลาภเพราะอะไรพระเจ้าอยู่กับเราเมื่อพระเจ้าอยู่กับเราเราจะทำทุกอย่างเหมือนกับที่พระองค์ทำ